สวัสดีครับ นี่คือ The Deep Dive นะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกัน วันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมสธครับ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่เขาพลิกระบบสอบเป็นออนไลน์เต็มรูปแบบเลย อันนี้น่าสนใจมากๆ เป็นกรณีศึกษาที่ดีเลยครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเอ่อจากเดิมที่มีความท้าทายเยอะแยะเลยเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยี ใช้พันธมิตรจนสำเร็จได้ยังไง มันมีอะไรเบื้องหลังแล้วเราเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้างค่ะ
ครับ เริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลย มสธเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งเดียวในไทยเลยนะครับ นักศึกษาเป็นแสนคนเลยนะ แถมกระจายอยู่ทั่วโลกอีก แค่คิดภาพการจัดสอบแบบเดิมๆ ก็น่าจะวุ่นวายมากๆเลยนะครับ
โอ้โห เป็นความท้าทายเรื่องโลจิสติกที่ใหญ่มากๆค่ะ ลองนึกภาพนะคะ พิมพ์ข้อสอบ ส่งข้อสอบเป็นล้านๆหน้าเลยนะ ต้องส่งไปสนามสอบทั่วประเทศ ต่างประเทศก็มีอีก ต้นทุนก็สูง แล้วยังมีความเสี่ยงเอ่อข้อสอบรั่วไหลอีกค่ะ
ยังไม่รวมภาระของตัวนักศึกษาเองด้วยใช่ไหมครับ ทั้งค่าเดินทางค่าที่พักเสียเวลาทำงานอีก
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นอุปสรรคใหญ่เหมือนกันนะสำหรับหลาย ๆ คน คือมันทำให้การเข้าถึงการศึกษามันยากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วทุกอย่างก็เหมือนมาถึงทางตัน ตอนเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า พอล็อกดาวน์นี้คือจัดสอบแบบเดิมไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นมสธ คือเอ่อเรียกว่าชะงักเลยดีกว่าค่ะ นักศึกษาจบไม่ได้ เรียนต่อไม่ได้ การสอบออนไลน์ตอนนั้นมันเลยกลายเป็นไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วค่ะ แต่เป็นเป็นทางรอดเดียวจริง ๆ ค่ะ ทางรอดเลย
เห็นว่าจริง ๆ มสธ ก็เคยพยายามจะทำระบบเองมาก่อน แต่ว่าเอ่อไม่สำเร็จเหรอครับ
ใช่ค่ะ เคยพยายามพัฒนาระบบเอง เป็นแบบ on premise คือตั้งเซิร์ฟเวอร์ดูแลเองหมดเลย แต่ว่ามันไม่ work ค่ะ เพราะระบบแบบเดิมๆ มันรับมือคนเข้าพร้อมกันเยอะๆ ไม่ไหว
อ๋อครับ พอคนเข้าเยอะๆ ระบบก็ล่ม
ประมาณนั้นเลยค่ะ บทเรียนครั้งนั้นเลยสำคัญมาก ทำให้รู้ว่าต้องหา partner ต้องหาพันธมิตรมาช่วยแล้วล่ะ
นั่นก็เลยเป็นที่มาของโมเดลที่น่าสนใจมาก คือพันธมิตรไตรภาคี อันนี้เป็นยังไงครับ ขยายความนิดนึงครับ
ชัดเจนมากว่าอยากได้ระบบแบบไหน คือต้องรองรับคนได้เยอะๆ นะต้องปลอดภัย โปร่งใส แล้วทุกคนต้องเข้าถึงได้เท่าเทียมกัน
ครับผม
สอง คือ เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Amazon Web Services ค่ะ อันนี้คือผู้ให้บริการคลาวด์ระดับโลกเลย เขามีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก รองรับโปรเจกต์ใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ และ สาม คือ ยิบอินซอยค่ะ ทำหน้าที่เหมือนเป็นสถาปนิก เป็นคนเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือแปลความต้องการของมสธ ออกมาเป็นสถาปัตยกรรมบนคลาวด์ เลือกเครื่องมือ เอ ดับเบิลยู เอส ที่ใช่ บริหารโครงการทั้งหมด แล้วก็คอย support ค่ะ
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีคนคิด มีแพลตฟอร์ม แล้วก็มีคนสร้างให้เป็นจริงขึ้นมา
ใช่ค่ะ ลงตัวพอดีเลย
แล้วปัญหาใหญ่ที่ว่าคนสอบเข้ามาพร้อม ๆ กันเยอะมาก ที่เรียกว่า Login Storm เนี่ยเขาแก้ปัญหากันยังไงครับทางเทคนิค
อันนี้คือโจทย์หินเลยค่ะ นักศึกษาเป็นหมื่นๆคน สองหมื่น กว่าคน กดเข้าระบบแทบจะพร้อมกันเลย ทาง ยิบอินซอยเขาก็เลยใช้เครื่องมือของ เอ ดับเบิลยู เอส ค่ะ อย่าง Auto Scaling กับ Elastic Load Balancing หรือ E L B
Auto Scaling กับ E L B นะครับ
ค่ะ อธิบายง่ายๆก็คือ Auto Scaling เหมือนเราสร้างเลนถนนเพิ่มเองอัตโนมัติ ตอนรถเยอะๆ พอรถน้อยก็ลดเลนลง ส่วน E L B ก็เหมือนตำรวจจราจร คอยกระจายรถไปตามเลนต่างๆ ไม่ให้มันติดอยู่จุดเดียว ระบบมันเลยรับไหว ไม่ล่ม แล้วก็เอ่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย เพราะเราใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ค่ะ
แล้วอย่างนักศึกษาที่อยู่ต่างประเทศล่ะครับ เรื่องความเร็วในการโหลดข้อสอบนี่มีปัญหาไหมครับ
อ๋อ มีการใช้ Amazon CloudFront ค่ะ เป็น ซี ดี เอ็น หรือ Content Delivery Network มันจะเหมือนการ Copy ข้อมูลข้อสอบไปวางไว้ตามเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ จุดทั่วโลกเลยค่ะ พอนักศึกษาอยู่ไกล เช่นอยู่อเมริกาอยู่ยุโรป เขาก็ดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุดได้เลย มันก็จะเร็วขึ้นมาก ลดเวลารอไปเยอะค่ะ
จัดการเรื่องคนเยอะเรื่องความเร็วได้แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือของการสอบออนไลน์
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ มีการใช้ เอ ดับเบิลยู เอส Web Application Firewall หรือ WAF ค่ะ ตัวเนี้ยเปรียบเหมือนเป็นกำแพงด่านหน้าเลย คอยกรอง คอยสกัดการโจมตีแปลก ๆ ทางไซเบอร์
พวกแฮกเกอร์อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ พวก เอส คิว แอล injection หรือ cross site scripting อะไรพวกนั้น WAF จะช่วยป้องกันไม่ให้เข้ามาถึงตัวระบบสอบ หรือข้อมูลสำคัญสำคัญได้ค่ะ
ฟังดูครอบคลุมมาก ๆ เลยครับ ทั้งเรื่องสเกล ความเร็ว ความปลอดภัย แล้วก้าวต่อไปของมสธล่ะครับ เห็นว่ามีเรื่อง เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังมองไปถึงการพัฒนาระบบคุมสอบอัจฉริยะ หรือ e-proctoring ด้วย เอ ไอ ค่ะ หลักๆ มี สอง ส่วนที่น่าสนใจนะคะ ส่วนแรกคือใช้ เอ ไอ ช่วยยืนยันตัวตนก่อนสอบ เทียบใบหน้าอะไรแบบนี้ แล้วก็ระหว่างสอบ เอ ไอ ก็จะช่วยดูพฤติกรรมอย่างเช่นเออมองออกนอกจอ เปิดโปรแกรมอื่น มีคนอื่นเข้ามาในกล้อง หรือว่าใช้มือถืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้ว เอ ไอ ก็จะแจ้งเตือนผู้คุมสอบที่เป็นคนให้เข้ามาดูอีกที
ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ให้ เอ ไอ ตัดสินเองนะคะ แค่ช่วยแจ้งเตือนให้คนเข้ามาตรวจสอบอีกที
แล้วอีกส่วนหนึ่งของ เอ ไอ ล่ะครับ
ส่วนที่ สอง นี่จะมองไปไกลกว่าแค่การคุมสอบแล้วค่ะ คือการเอาข้อมูลการสอบเยอะๆ เนี่ย มาให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ เช่น ดูว่าข้อสอบข้อไหนนะ ที่นักศึกษาส่วนใหญ่ทำผิดกันเยอะๆ จะได้เอาไปปรับปรุงข้อสอบ หรือวิเคราะห์หารูปแบบว่านักศึกษามีจุดอ่อนความรู้ตรงไหนเป็นพิเศษ แล้วก็ส่งข้อมูลนี้กลับไปให้มหาวิทยาลัยเอาไปพัฒนาหลักสูตร พัฒนาการสอนได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
โห อันนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับ สรุปแล้วเนี่ย กรณีของมสธนี่ให้บทเรียนอะไรสำคัญสำคัญกับองค์กรอื่น ๆ บ้างครับ โดยเฉพาะที่กำลังอยากจะทำ Digital Transformation
บทเรียนสำคัญเลยคือ วิกฤตเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นโอกาสได้จริง ๆ นะคะ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเลือกพันธมิตรที่ใช่ ที่มีความเชี่ยวชาญจริง ๆ อย่างโมเดลไตรภาคีที่มสธทำเนี่ย มันได้สร้างมาตรฐานใหม่เลยนะสำหรับการวัดผลในยุคดิจิตอลคือทั้งโปร่งใส เท่าเทียม แล้วก็ขยายระบบได้ตามต้องการ เป็นต้นแบบที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับองค์กรใหญ่ ๆ โดยเฉพาะภาครัฐหรือการศึกษาที่อยากจะปรับตัวค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวการปรับตัวที่น่าทึ่งมาก ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ มีประเด็นทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดต่อกันไหมครับ
อืม มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือนอกจากการใช้ เอ ไอ มาช่วยคุมสอบหรือวิเคราะห์ข้อผิดพลาดแล้วเนี่ย ไอ้ข้อมูลมหาศาลที่เราได้จากพฤติกรรมการทำข้อสอบ รูปแบบการเรียนรู้ของคนเป็นแสนๆคนเนี่ย เราจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปต่อยอดสร้างสิ่งที่เรียกว่า personalized learning path หรือเส้นทางการเรียนรู้ที่ออกแบบเฉพาะบุคคลเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือมีจริยธรรมได้ยังไงในอนาคต อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายวงการศึกษาทั่วโลกเลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Deep Dive ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ